เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนนะคะพรรคยุทธศาสตร์ชาติเล็งเห็นความสำคัญของเดือนนี้ค่ะนำสิ่งของเครื่องใช้มามอบให้กับชาวมุสลิมย่านทุ่งครุเพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ นายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติเล็งเห็นความสำคัญของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่ที่พี่น้องมุสลิมทุกคนต้องถือศีลอดเพื่อเป็นทานอันยิ่งใหญ่จึงนำสมาชิกพรรคลงพื้นที่มัสยิดเนียมะตุลลอภายในชุมชนชาวมุสลิมเขตทุ่งครุนำอินทผลัมมอบให้เพื่อใช้ประโยชน์ทางศาสนกิจและมอบน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดมัสยิดซึ่งชาวมุสลิมทุกคนต่างดีใจและปลาบปลื้มที่ทางพรรคเห็นความสำคัญของการถือศีลอดในปีนี้
เรามามอบ อินทผลัมให้เนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนกิจของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของวิกฤตโควิดด้วยนะครับทางพรรคยุทธศาสตร์ชาติก็นำน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับมามอบให้กับทางมัสยิดนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับเพื่อให้มัสยิดทุกมัสยิดนะครับมีความปลอดภัยปลอดจากโรคปลอดจากโควิดนะครับเพื่อให้พี่น้องมาทำกิจกรรมนะครับของ พี่น้องชาวมุสลิมได้อย่างปลอดภัยครับนี่คือพรรคยุทธศาสตร์ชาติที่ได้ทำมาแล้วก็ ขอให้สันติสุขจงบังเกิดกับเพื่อนมนุษย์ทุกคนครับ
ในเดือนรอมฎอนแห่งนี้ เป็นเดือนแห่งการศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นเดือนที่ทุกคนจะต้องมุ่งมั่นกันทำความดีโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในขณะนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีโควิดนะฮะช่วงนี้ก็ทำให้ทาง พี่น้องซิมเนี่ยก็จะมาทำพิธีกรรมก็ตาม ปกติไม่ได้เนื่องจากว่า ได้ประกาศจากทางจุฬาราชมนตรีก็ให้เราระงับไปก่อนนะครับส่วนถ้าเกิดมีโอกาสหน้าต่อไปเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยก็คงจะได้มาประกอบกิจกรรมเป็นปกติที่มัสยิดครับ
นอกจากนี้ทางพรรคยังร่วมบริจาคค่าอาหารให้ทางร้าน Family Love ที่เป็นศูนย์รวมบรรดาสตรีกลุ่มจิตอาสารวมตัวกันทำอาหารให้ชาวมุสลิมในชุมชนได้ทานหลังละศีลอดในแต่ละวันด้วย